วันศุกร์ สุขสันต์วันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ 27 มกราคม 2566 นะฮะ ศุกร์นี้ขอให้เป็นศุกร์ที่ดีของทุกคนนะครับแฟนคลับแฟนประจำ ของบอยศิริชัย เดี๋ยวกดแชร์กัน เสียงเริ่มมาแล้วครับเสียงเริ่มมาแล้ว มีความรู้สึกว่าเสียง เริ่มมาแล้วมือขึ้นแหบๆแตกๆแต่ว่า รู้สึกว่ามันมีพลังมากกว่าเดิม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ปทุมรัฐครับลงเวทีเรียบร้อยนะ ขอบคุณพี่น้องปทุมรัฐนะครับขอบคุณเจ้าภาพ ที่ต้อนรับอย่างดีแล้วก็พี่น้องแฟนคลับ ก็นั่งเฝ้านั่งชมนั่งให้กำลังใจจนแจ้งนะครับผม จากปทุมรัฐมาสารคามก็ประมาณ80 กิโลนะ ทรงผมยังทรงเก่าอยู่ นะครับ ขอบคุณพี่ใบมณีครับผม ลายมือแล้วไม่ได้มาไล่สดแบบทักทายพูดคุยกันแบบนี้นะ สวัสดีตอนเช้าน้องบอยครับพี่วันธนา แฟนประโคนครับพี่รัชนกครับ มันเป็นการแสดงออกถึงความจริงใจและความมั่นใจเวลาออกไปหนาเวทีผมสิสูก็เลยเดินไปหน้าสุดแล้วก็จ้องดู แฟนเพลง ในขณะที่ฮ้องเพลงหรือในขณะที่พูดที่แสดงนะครับ แต่ว่ากันพอจะเสียงปุ๊บนี่กังวลแหละ บางทีแบบแฟนคลับเอารางวัลมาให้มาจับมือเนี่ย เราก็ต้องให้รอก่อน ในตอนช่วงที่ร้องเพลงคือเราขอให้แบบ เขาเพี้ยนเอาเสียงเพื่อที่สิเปล่งออกฮ้องเพลงให้มันได้ดีที่สุดก่อนเนี่ย ถึงเวลาแบบร้องเพลงจบแล้วค่อยสิได้นั่งกลับ ลงไปรับมาลัย แต่ว่าถ้าแบบเสียงปกติเสียงที่มันออกอยู่แบบนี้ก็คือแบบบอยลุยอยู่แล้วกับแฟนคลับ ไม่กินของทอดของมันครับผม เสียงกลับมาเร็วครับ สู้ครับบอยครับ